พี่น้องครับวันนี้เรามีเมนูขนมจีนนี่พี่น้องกับน้ำยาอันนี้เป็นน้ำยากะทิผสมน้ำยาน้ำพริกนะครับผมเทลงไปเลยพี่น้อง หล่นหม้อเทลงไปโลดนี่ อืมแต่แซ่บแห้งพี่น้อง มามาครับผม โซยกันเลยพี่น้องคำแรกแห้งมัน ใส่กันเลย น้ำยาแซ่บๆเลยพี่น้อง มามาครับผมใส่กันเลยพี่น้องคำแรกแห้งมันบ่บ่อะไรใหญ่แห้ง ใส่เลยพี่น้องคำนี้ไง มาพี่น้องมากินน้ำกันครับ ใส่เลยครับพี่น้อง เบิร์ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ